มาเบิ่งเฮือนเพิ่น โอ้เฮือนไตดำ เฮือนเก่า มาเที่ยวและกา แวะกินน้ำอยู่ห้านน่ะนะ เลยแน่มาเห็นเฮือน
เห็นเฮือนเก่า
เออเห็นเฮือนเก่าเลยยางเลาะมาเบิ่ง ปาดเบิ่งเสา เสาเพิ่นตั้งเทิงหิน สิหาแนวใส่ก่อน พ่อเฒ่าขายบ่กระเติบมากระเดิบมันน่ะ สารขายบ่
บ่สารให้สาวดอกขายนี่ให้มี
ฮะ
สารให้ลูก สาวหลานสาวดอก
โอ้ บ่ขายจักอันเนี่ยบ่
บ่ให้ขายอันนี้น่ะอัน
ข้อยอยากได้ห้อยใส่รถนะนะข้อยสิไว้ใส่เครื่องหน้ารถนะ
อัน เด็ก เพื่อนมันเบาเอาข้างหนึ่งดีกว่า
ฮะ
ข้างหนึ่งกว่า
เอาอันหนึงนี่อันนี้เอิ้นหยังนี่ กระเดิบ
จะไม่เหอะละ ของเขาขึ้นเหนือ
บ่เจ้าเอิ้นกระเดิบบ่
กระเดิบเออ
กระเดิบเนาะ
กระเดิบ
ตึกอีแม่ไตดำบ่ เฮ้ยมันนี่บ้านไตดำบ่
ไตดำ
นี่ โอ้โหบาทนี่นะ
เนี่ยจ้าได้วัน
มีบ่อีพ่อมีบ่
เมื่อเบิ่ง
มีบ่ ข่อยสิเอาไปใส่อัน นะ
จะเอาบ่
เอาใส่หน้ารถน่ะ ข่อยใส่เครื่อง เอิ้นกระเดิบเนาะ
เอิ้นกระเดิบ
กระเดิบกระเดิบ
เออกระเดิบ กระเดิบไตดำอันนี้น่ะ
กระเดิบไตดำเนาะเจ้า เสียไปใส่หน้ารถ
ลูกอยู่ถึงเหลือไปตั้งเหลือ
มาแต่ผุนรู้มาแต่เวียงผุนนะ
อ๋อ
นี่ที่ใส่รถหน้ารถจักรนี่นะ
อ๋อ
เสียเอาผูกใส่นี่นะสิไปใส่เครื่องนี่นะ นี่ ผูกใส่นี่ ใส่โอ้เอาสิผูกใส่หน้านะ กระเดิบ ใส่
อันนี้บ่เอากว่าอันนี้น่ะ
โอ้ ห่วยมันคือได้ใส่อันนี้ขายเท่าไหร่นี่
อันนี้เตือกมันนี่นะแต่ก็ คุ้มอยู่หรอก
ขายเท่าไหร่
อันนี้นะ
เจ้า
ขาย6,000ดอก
ขาย6,000เอา มีเสือกบ่ เสือกบ่สิมัดใส่หน้ารถนะสิใส่เครื่องนะ เออไว้ใส่เครื่องใส่นั่นใส่นี่นะ มัดไหลบ่
เอาตัวนี้ก็ได้มานะ
เจ้า
จะเฮ็ดสายเฉยเลย
เออมัดนะอีพ่อเฒ่ามัดเป็นบ่มัดให้ได้นะ
เออ
มัดอันข่อยสิใส่เครื่องนะมันบ่มีอันนั้นใส่เครื่อง
เออเออ
กระเดิบ เอิ้นกระเดิบเนาะ
กระเดิบ
ไต้แดงเพิ่นว่าขนองเนาะ เอิ้นขนอง
เออขน้อง เป็นหักถือหนึ่งมือ เป็น
ขนองบ่แบบนี้วะ
ขน้องเป็นแนวคือกระบุคือบุงนี่
โอ้อันนั้นขนอง ตัวนี้กระเดิบ
เขาเอิ้นขน้องน่ะ คือบุงนี่
เจ้า
เลย เป็นมีสีก้นก็ได้
อันว่าท่านหมออยู่
เออ
นั่นมาจังมาจากได้เกลือได้ลำ
โอ้มันสิมัดได้บ่มันสั่นแท้โอ้โหโอ้โห
ได้บ่
มันสั่นเด้น่ะนะ มัดให้แน่นะ
มัดทั้งใด
ข้างหน้าน่ะนะ สิมัดใส่หน้านะ
มาทั้งเหนียว
เจ้า ใส่ทั้งหน้านั่นเออมัดใส่ข้อมันน่ะ
โอ้จีสั่นเนาะ
สั่นบ่
จีสั่นคือจีสั่น
ข่อยสิไว้ใส่เครื่องนะ มันบ่มีแนวใส่เครื่อง ได้บ่ กระเดิบ
เออได้
มันสิขาดบ่ล่ะ
บ่ขาด
เนาะ เออนี่แนวใส่เครื่องข่อย คักขนาดเลยบัดนี้ กระเดิบ ได้บ่
ได้
บ่รุดดอกเนาะ ใส่โนใส่โนเดี๋ยวเด้อ เท่าไหร่ก็
หก
6,000
เจ้า
เจ้า ข้าวหนึ่ง ใส่เนาะ สอง สามสี่ เอ้ากูเป็นดอกให้พอ10,000
ขอบใจนะ
เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ได้แนวใส่แล้วป่ะเนี่ย
อืม
ได้แนวใส่เครื่องแล้ว
<laughs>
<laughs> ซื้อของ
เออ ลูกอยู่ไส
ฮะ
ลูกอยู่ไส
ลูกมาแต่ไทยพุ่น
มาแต่ไทย
เจ้า <laughs> มาฟังมาข่าวมาเวียงจันทน์เนี่ยนะ
เออ
เออ
หวงเราอ่ะ
อยู่
เออ
หนองคายพุ่นบ่
โลเลยหนองคายไปอีกพุ่นน่ะ
ไกลพุ่นหนองคายไปมือ
เจ้า ไปอยู่ทางอีสานใต้พุ่น
โอ้ อยู่ประเทศไทยนี่เนาะ
เจ้า ก็เว้าความลาวคือกันนี่ล่ะ
น่ะ
เออลาวคือกันทางพุ่นก็ได้
ลาวคือกันแต่ก่อนมันลาวเด้อเด้แต่ไทยมา
เออลาว
ยึดเอาแต่สมัย ก่อนนั่น
เจ้า มีแต่ลาวละลาวญี่ปุ่นแห่งแต่หลาย
อืม
30 ล้าน
ที่ฮอดแท้โอ้
ฮะฮอดแล้ว โอ้ได้ยังคักเอิ้นกระเดิบเนาะ
ก็ได้
กระแตบคือกระเดิบ
คือเอิ้นกระตีบก็ได้คือกัน
เจ้าเอิ้นกระตีบวะ
มันกระตีบ
กระตีบ
ตีบ
เออ
สู่เครื่องสู่ของ
สิใส่เครื่องข้างหน้านะ ใส่หมักมงหมักไม้ ใส่เครื่อง
เฮานี่ไป ซักไห้ซักหยังแล้วเอาเข้าเอานั่นเสือ
เจ้า กระเดิบกระเดิบกระเดิบ
กระเดิบก็ได้กระติก
โอ้นี่เป็นเฮือนบ้านนี่เป็นบ้านหยังกับบ้านหยังเนี่ยบ้านตะออนใต้ปะ
ขึ้นกับตอนใต้
บ่บ้านไต้ลำ
ไทยดำ
อีพ่อก็ไต้ลำปะ
ไทยดำ
เจ้า โอ้ไต้ดำไต้แดงอยู่น้ำกันปนกันเนาะ
อยู่น้ำกันปนกัน ไทยหยังก็มี อยู่ลุ่มพื้นมีแล้วสูงแดง
โอ้อีเมียนก็มีวะ เราสูงนี่อีเมียนวะ อีเมียนคือม่ง
มุ่ง
ม่งเนาะ
มุ่ง
เจ้า โอ้หมักมีหมักหยังบ่อึดแนวกินนี่เนาะ หมักมีหมักม่วง
มีม่วง
บ่อึด
แต่ปีนี้บ่เป็นม่วงนะ บ่มากหล่นใช่ไหม
บ่มัก เจ้า คือบ้านอยู่ใหญ่ๆกันเนาะ เป็นสวนบ่ทางนี้ก็มีบ้านบ่ทางนี้
ทั้งก็มีแต่น้อยหนึ่งน้อยเดียวดอก้
โอ ทางนี้ก็
การนี้เป็นสวน
เป็นบ้านไต้หลำเนาะ โอ้
เป็นสวนเป็นนา
เป็นบ้านไต้หลำ บ้านไตดำ เฮือนไตดำ เห็นบ่ เฮือนไตดำ บ้านตะออนใต้ คือบ่ใส่ส่ง จับตอนเด้ กระเดิบกระเดิบกระตีบ
กระเดิบกระตีบก็ได้คือกัน เป็นกระตีบก็ได้
โอ้ยแม่ขาเป็นอย่างนี้ ฮะ คือได้ใส่ขานี่
ขาไปตัดอยู่เวียงจันทน์
เป็นอันเลยคือได้ตัด
อันน่ะ เป็นอันนั้นพญาติหลวงนี่
พญาติหลวงแนวใด
พญาติหลวงเขาเอิ้นพญาติขี้ทูดนี่
โอ
แต่ว่า
้
ท่านหมอเพิ่นเอายาให้กิน แต่บ่อนเดิมมันนั่นน่ะเขา
ตัด
ตัด
โอ้เป็นโดนบ่คือได้ตัด
เป็นโดนนะเด้
โดนแล้วเด้ได้20
เจ้า
ปลายปีนี่เลยแต่ไปตัดนะ
20-30 ปีแล้ว
เจ้า
ไปตัด
ไปตัดอยู่กับเวียง
ตัดอยู่เวียง
อืม
ท่านหมอมาเอาไป
เจ้า
โครงการจะมาเอามาลินกับเฮือนบ่
โอ้ เจ้า เฮ็ดหยังมาอีพ่อนี่มือหนึงได้จักอัน
สานะโอ้ยมือหนึงจอหนึงหรอก
มือหนึงได้อันหนึง ห่วยโดนเตยไปตัวนี้เนาะ
โดนเติบเลย
เพื่อสิเฮ็ดไม้ได้นี่เนาะเล้าไม้เนาะ กระเดิบกระเดิบ อันนี้ก็สิเฮ็ดนี่ใส่มันเด้เนาะเฮ็ดเอาเสือกใส่ตรงนี้
อันนี้ก็จะเอาสื่อเฮ็ดแล้วคือนั่น
เขาใส่อันนี้เนาะเขาใส่ข้างๆนี่เนาะแม่นบ่เขาหอยใส่นี่
สายเสือเริ่ม
เจ้า
พายไปหานอ
พายไปหานอเนาะ
เก็บผักหานอ
เออกระเดิบ กระเดิบกระตีบ
อยู่ไทยมีแล้วเนาะคือเนาะ
บ่เขาบ่ใส่แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่เลย
มันใส่พลาสติกใส่อันนั้นไปแล้วนะ เครื่องไม้ไผ่นี่ปะ
มาดินเฮือนบอก มากินน้ำก่อน
อยู่นี่ก็ได้แม่ นั่งร่มกันเล่นอยู่นี่ก็ได้เออนั่งนี่ก็ได้ตัวนี้บ่เป็นหยังดอก
เป็นหยัง
เนาะ
เอา
น้ำเอานางมาสาวนางนี่นะเช้า
โอ้ยฮ้อนอีหลีเนาะ2-3มื้อนี่เนาะฮ้อนแห้งนะโอ้ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
มาได้อยู่ปีนี้ดอก
เจ้า
มันบ่มีเงิน
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
เออเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อยู่กับไผอยู่สองเฒ่านี่บ่
อันน่ะลูกไปให้
โอ้ลูกไปให้เจ้าโอ้อยู่แคมทางนี่ก็ดีอยู่นี่ ธรรมศาสตร์งามดีเบิ่งแหน่
ลูกเขาไปนำชลีบอก
เอาน้ำใส่สลี พุ่นนะบรรยากาศดีคักเลย กระแดบกระแดบกระแดบข่อยมักมักอันกระแดบนี่ ตัวเฮ็ดอันรุ่นเก่าๆแข็งดีเนาะ เก่าๆน่ะใส่โดนๆน่ะมันแข็งดี
ย่างขา
ฮะบ่ทันใส่ขา
ใส่
ย่างขา
ย่างขาไว้มัน
จังแดง
เออตัวนี้ ตัวนี้เห็นบ่
ย่างขาไว้สักเดือนบ่มันเดินจังเอาไปสู่
โอ้
เอาไปใส่
เจ้า
มันจังกลุ่มโดน
มาลนนะบ่
มาได้4-5มื้อแล้ว มาแต่ซำเหนือพุ่นน่ะ
ทีนี้จะกลับไป
สิกลับซำเหนือแล้วนี่
กลับซำเหนือล่ะ
เจ้า ไปอั่นมาแต่ทางอันเวลามาทางหนองค้างพุ่นน่ะ
เออ
เออมาเมืองแอดเนี่ยมาเชียงขอเนี่ยนะ แล้วก็สิลบเมื่อทางพี่ <laughs> ขี่รถตากแดดโอ้ฮ้อน
ใครว่า
ฮ้อน
อยู่ไทยก็ฮ้อนปานนี้
โอ้ฮ้อนกว่านี้อีกนะ
ฮ้อนกว่านี้อีก
เจ้าอยู่เวียงจันทน์ฮ้อนกว่านี้
เอออยู่เวียงจันทน์ฮ้อนฮู้บ่
ก็อยู่ไทยก็ฮ้อนซ้ำเวียงจันทน์นั่นล่ะ
เนาะ
พอกันนะติดกัน
จันทน์ฮ้อนได้ยังไข่เนาะ
บ่ไข่หรอกฮ้อนคักเลย
ไข่อ่ะ
บ่คืออยู่นี่ต้นไม้มันหลายกว่าอยู่เวียงจันทน์มันบ่ค่อยมีต้นไม้
อ๋อ
มันมีแต่เฮือนเฮือนก่อนี่แบบนี้หลาย
อยู่ อยู่ซ้ำเหนือนี่อันนี้ยังบ่ฮ้อนเลยเด้
ซำเหนืออากาศดีเนาะ
ซ้ำเหนือนี่
พอดีเนาะ
มันพอดีนะ
แต่หนาวหนาวแฮงโพด
หนาวโพด อยู่นี่ยังฮ้อนเลยเด้นี่
เจ้า
มัน เขินน้ำ
คือน้ำมานี่เนาะน้ำเยอะเนาะ
เขินน้ำใหญ่ มันฮ้อน
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดได้อันหนึ่งมื้อหนึ่งนี่เฮ็ดได้อันหนึ่งว่าเถาะ
เออมือนึงเฮ็ดได้แต่อันนึง
ห่วย
ถ้าว่ามีไม้ได้บ่มีไม้บัดบามือ มีไม้ก็ โอ้ยจักแล้วยังขูดไปขูดมาหลายขูหลาย
คักขนาดเลย
หวงสองหน่วย
อันนี้เฮ็ดให้
ฮะ
ลูกชาย
หวงเอาสองหน่วยหน่วยปันเด้อนั่นน่ะหน่วยจักพัน
สองหน่วย15,000
โอ้สองหน่วยน่ะ15,000
<laughs> เจ้าซื้ออยู่เมืองแอดน่ะซื้อซอยเด็กน้อยมันดอก
อ่า จ้า
ซื้อก็เลยมาห้อยไว้นั่นน่ะห้อย
อ่า
ใส่ข้าวใส่ซี้นเอาไว้กินนำทาง
อ่า อืม
<laughs>
มาแต่พุ่นก็มานำรถจักรคือว่าเอารถจักรเสร็จน้ำรถใหญ่มา
บ่เอารถจักรอยู่ซำเหนือนี่
อ๋อ
รถจักรอยู่ซำเหนือนี่เอารถ
เอารถอยู่ซ้ำเหนือแล้วก็
เจ้า นั่งก็นั่งรถเมล์มาล่ะ
มารถเมล์เนี่ยเนาะ
โอ้จากเวียงจันทน์มาฮอดซำเหนือ18ชั่วโมงเด้อ นั่งรถน่ะ18ชั่วโมงน่ะ
โอ้ ก็ไกลเติบเลยเนาะ
ไกลแล้วเนาะ
คือเขาว่า600-700ลักพุ่นนะ
700หลัก
700ลัก
โอ้นอนเอามารถนอนบ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนแท้
ซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> ขึ้นภูน่ะ <laughs> โอ้
หาก็มาตีเดียวนี่บอก
เคยมาแล้วเคยมาแล้วเจ้า
เคยมาเหรอ เออ
เมืองแอดแถวนี้เคยมา3-4ปีแล้วมาตั้งแต่เพิ่นบ่ทันปูยางพู้น
เออ
มานั่นน่ะ
อันเคยมาได้ก็ยังแค่นั้นหนึ่งอันเคยมาเนี่ยอู้อันตราย
เจ้า เออบ่ย้านดอกอันเว้า
มา
อ๋อบูจังถามลูกมายามพี่น้องอ๋อ
ภาษาเดียวกัน เออ
มาเอวซื่อๆ
เออมายามพี่น้องอยู่ซำเหนือนี้รู้จักเพิ่นเพิ่นก็ชวนมายาม
เออ
เจ้า
อัน มันย่านทางกันบ่รวมน่ะ
เออ
เออย่านตกเกิดอันรถคว่ำรถหยังเนี่ยนี่ย่านแต่แนวเดียวนั่นดอก
เนาะ เนาะย้านอันเดียวนั่นล่ะย้านแนวเดียวนั่นล่ะ
อันอื่นบ่ย่านอันเดียว
อันอื่นบ่ย้านดอก
ย่านแต่
คนบ่ย้านดอกคน
ย่านแต่รถคว่ำมันล่ะ
บ่มีน่ะ เฮามาแล้วเฮาก็เว้าภาษาเดียวกันมันก็ง่ายอยู่
อืม
ฟังความกันได้หมดน่ะเจ้าเว้าไตดำจักข้อยก็ฟังความได้เดะ
เออ
เว้าไตแดงข้อยก็ฟังได้
ก็ฟังได้เนาะ
ฟังได้
เออฟังได้คือกันมันก็ความมันเสียงมันต่างกันซื่อๆ
<laughs> เออเสียงต่างกันหน่อยหนึ่งเจ้า
เสียงกันซื่อๆท่าน เออแนวภาษาเวียดนามแต่มันก็ต่างแท้อันนั้น
เจ้า โอ้กินน้ำก่อนน้ำอันเลิศนี่น้ำเขียวนี่น้ำ
น้ำอัน ใบมันก็มันกรอบ
ไหมมากระดอกนี่คือหยังเนาะใบ
มันกรอบมันยำไงฮะน่ะ
ต้มก็ ต้มเบอร์หมังยำไยเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้ใบลำไยวะนี่
ใบยำไย
เออ
โอ้มันแก่หยังมันแก่หยังใบลำไย
เบอร์ยำ
เออเนาะมันหอมดีเนาะ
ต้มน้ำลายมันบ่คัก
มันหอมดีเลยนะ
เอาเบอร์ไม้เสียแดง
ใครแน่อยู่ มื้อนี้สิตกอีกเด้อนี่ยามแลงนี่เบิ่งเด้อ
จังหวะ
มันเอา
เมื่อวานนี่บุนึกว่าฟ้าจะฝนนี่
มันฮ้อน
เออ
ฮ้อนแห้งเมื่อวาน
มีแต่ฮ้อน โอ้ฮ้อนพิลึก
เมื่อวานนี่ฮ้อนแห้งอีหลีข่อยจนเหงาแดดเมื่อวานนี่
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
ขี่รถมาก็เซาไปนำทางนี่ล่ะมันฮ้อนหลาย คร้านขี่มันน่ะ <laughs>
โอ้ยนี่เมื่อสำเหนือ101 7ลักเนอะหั่นน่ะ
แม่นละ สิไปเซาอยู่สบเบาก่อนจั่งไป
เออไปใช้โซเบา
เออจั่งมื้ออื่นจั่งสิออกแต่เช้า
เออ
จากนี้ไปสบเบาก็20หลักนี่วะเนาะ
เออเช้า4ลักโอ้
24หลัก บ่ไกลดอกจักหน่อยก็ฮอดแล้ว อันนี้เป็นเฮือนไตดำบ้านขามเนาะ เออบ้านนาขาม โอ้ นี่หลังหนึ่ง พุ่นเด้พุ่นน่ะก็หลังหนึ่งติดกันนี่ ของเจ้านี่ตัวเยินนี่นะ โอ้ไม้เจ้าหลายเนาะ ไม้เจ้าเต็มเลยน่ะ เฮือนไตดำ โอ้เฮือนเพิ่นหลังเยอะเนาะ เฮือนไตดำ <laughs> ถ่ายเฮือนเด้อโอ้เฮือนเก่าเพิ่นยังเหลืออยู่2-3หลังเนาะ ตำหูกว่านี่
ตำหู
โอ้
มาเวียกบ่
มาเที่ยวและกะ แวะกินน้ำอยู่ห้านน่ะนะเลยแน่มาเห็นเฮือน
เห็นเฮือนเก่า
เออเห็นเฮือนเก่าเลยย่างเลาะมาเบิ่ง ปาดเบิ่งเสา เสาเพิ่นตั้งเทิงหิน เห็นบ่ เฮือนไตดำ <laughs> ถ่ายหน่อยเด้อหน่อยเด้อ ให้ลุงถ่ายหน่อยเด้อ ลุงถ่ายเฮือนแหน่ โอ้
แม่สวัสดี
มาหน่อยมา มาพี้ มาพี้ สิพาไปเฮือนหลังพุ้นมา หน่อย
ไป
มา
มา ไปเด้อ เกิบไปลูก นี่
มา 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 มา
เฮ้ย เกิบไปแล้วลูก
สบายดีแม่ <laughs> สบายดี โอ้ เฮ็ดอันเลอน้อ เฮือนไตดำ โอ้ เฮือนหลังนี่คักเนาะ เฮือนเก่าหลังนี่คักเนาะ <laughs> งามงาม เฮือนไตดำ เฮือนเก่า มาเบิ่งเฮือนเพิ่น โอ้ เฮือนไตดำ เฮือนเก่า เฮือนไตดำบ้านนาขาม เฮือนไตดำบ้านนา บ้านขาม เห็นบ่ แต่ล่างเฮือนเพิ่น ใต้ล่างเฮือนของไตดำ เห็นบ่ เพิ่นสิ ปกไว้เพิ่นคืนก่อน ตัวตั้งเพิ่นนะ โอ้เล่าเข่าเพิ่น เล่าเข่า คัก ตังเพิ่น มาหน่อยมาตามมา มามามาลูกมือเฮา ไป ย่างไปเบิ่งเล่าเข่าเพิ่นก่อน นี่เป็นเล่าเข่าเพิ่น เห็นบ่ เราใส่เข่าเพิ่น เล่าเข่าเพิ่น เห็นบ่ มีกระตู อัดไว้ เล่าเข่า นั่นล่ะมันสิเป็นข้างในมันสิเป็นแบบนั้น ข้างในก็สิเป็นแบบนั้นมันก็สิมุงหลังคาใส่ ไป เห็นบ่ ไก่หน่อย <laughs> ไก่หน่อยเฮาไป ย่างแล้วย่างนำเลย ย่างนำ นี่ เฮือนไตลำ มาพี่มาพี่แล้ว ไว้ ไก่หน่อยมาพี่ โอ้ยฮ้อนแท้ โอ้ตำหกสุเฮือนนะแม่เนาะ ตำหกกัน เฮือนไตลำ
ไปสั่งตุ้ยโห
เพิ่นพาเบิ่งเฮือนเก่า พาเบิ่งเฮือนเก่า เฮือนตัวนี้ก็เก่าแน่นอนเนาะ จักปีละแม่นี่
โอ้ยจัก ปีจะ
ฮอ
20 ปลายปี
30 ปีแล้ว
บ่ฮอดห้อยบ่
เว้
บ่เฮเนาะ โอ้ อันนี้เป็นเฮือนนี่ก็เฮือนมือดอกนี่เนาะ
อืม
แต่ทรงเก่าๆแบบนั้นน่ะเนาะ ทรงไตลำแต่เก่าน่ะ
อืม
แม่นบ่
ไตดำแบบนั้นไตดำ
เจ้า
เฮือนเดินเก่า
มันตุกปู
โอ้ย รู้มาแต่เวียงพุ่นนะ เจ้า น้อยมา เจ้า มา ไปใส่ล่ะ โอ้ยมาทางพี่ก่อนไหม อย่าฟ้าวไปไหม ใกล้หน่อยไหม ใกล้ใกล้หน่อย ไปไกลหน่อยเฮา เอาไกลหน่อยเอา ซื้อนมเด้อไกลหน่อยเด้อ ไปซื้อพุ่น ไปขึ้นไป ไปใส่ล่ะนี่ไปห้านนี่แม่ เออ โอ้ให้ค่าขนมเพิ่น